สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 24 มีนาคมกับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับมาดูเรื่องราวปริศนาแกงกะหรี่ทำกัคโปถอนตัวทีมชาติจริงหรือไม่นะฮะเดี๋ยวมาเจาะเรื่องนี้กันนะครับรวมไปถึง หงส์สนฟลอเรียนเวียร์ตนะครับเด็กเทพของเลเวอร์คูเซ่นแล้วก็เรื่องราวอื่นๆติดตามได้ในข่าวสารวันนี้นะฮะก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใหม่ของช่องก่อนนะครับนั่นก็คือลูกอม My Chewy นั่นเองนะฮะ ลูกอมเคี้ยวหนึบตรา My Chewy นะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรจะขมนะครับเคี้ยวนมดีกว่ามาเปลี่ยนเรื่องขมด้วยลูกอมนม My Chewy นะครับหาซื้อได้แล้วที่ 7-Eleven Top Big C ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศนะครับหรือสนใจสั่งผ่านออนไลน์ก็ได้นะครับ Shopee Lazada ของ Perry Marketing นะครับหรือไปติดตามได้ที่เพจของ My Chewy ลูกอมซองขาวนะครับก็จะสามารถสั่งซื้อแล้วก็ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะ นี่ฮะฝากไว้ด้วยแล้วก็นี่ครับผู้สนับสนุนใหม่นะผมก็ต้องลองเลยฮะ เป็นลูกอมนมแล้วก็สอดไส้อย่างเช่นรสที่ผมทดลองนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็น นี่ฮะสตรอเบอรี่นะฮะ หอมโคตรหอมอ่ะ คือเคี้ยวหนึบๆเลยแล้วมีส่วนผสมของนมแล้วก็ มีกลิ่นสตรอเบอรี่หอมมากหัวโดนเลยรสสตรอเบอรี่ <laughs> คือผมก็จะไล่ลองไปทีละรสให้เพื่อนๆได้ดูด้วยเนี่ยนะฮะ เอาละครับ มาดูข่าวสารในวันนี้กันนะไล่เรียงตั้งแต่เรื่องของ โคดี้กัคโปก่อนเลย คือกัคโปเนี่ยขึ้นเว็บไซต์ทางการ2เรื่องนะ เรื่องแรก <coughs> ประตูครับที่ยิงใส่ในเกมแมนยู 7-0 ลูกที่2นะฮะที่เขายิงเป็นลูกชิปข้ามตัว DKR จำได้ไหมฮะลูกเนี้ย ได้รับผลโหวตนะครับให้เป็นลูกยิง ยอดเยี่ยมเลยนะฮะ ยอดเยี่ยมประจำเดือนเลยนะ ของพรีเมียร์ลีกโอ้โห สุดยอดฮะแล้วก็ อันนี้คือสิ่งที่เป็นข่าวดีใช่ไหมแต่ข่าวร้ายแต่จริงๆมันอาจจะเป็นข่าวดีของลิเวอร์พูลเพราะว่า ตัวกัคโป ถอนตัวออกจากทีมชาติแล้วขออภัยนะครับเคี้ยวลูกอมต้องกลืนก่อนนะฮะ กัคโป ถอนตัวออกจากทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับ เป็นการ confirm จากทั้งเว็บไซต์ทางการของลิเวอร์พูลและ เว็บไซต์ของทาง ทีมชาติเนเธอร์แลนด์หรือว่าฮอลแลนด์ด้วย ทีนี้เหตุผลที่พวกทาง เว็บทางการบอกมาเนี่ยก็บอกแค่ว่าป่วย แล้วก็ถอนตัวออกมาแต่ว่าจริงๆคนที่ถอนตัวออกมานะเพื่อนๆมันไม่ใช่แค่กัคโปคนเดียว มีทั้งหมด5คนก็คือจะมีกัคโปนะครับสเวนบอตมัน มัตไทเดลิก บาร์ต เฟอร์เบอร์เกนแล้วก็โจอี้เวอร์มาน4คนนี้5คนนี้ถอนตัวออกมาด้วยสาเหตุเดียวกันป่วย ประหลาดไหมฮะ เนาะค่อนข้างประหลาดส่วนคนที่เรียกมาติดทีมแทนก็จะมีเซฟานเดลไฟ ไลอันกาเวนแบชมาติดแทนสล็อตแทนโดยประมาณนะเอาคร่าวๆประมาณนี้ ซึ่งจริงๆสื่อบอกเลยว่ากักโปเนี่ยจริงๆจะได้ออกสตาร์ตัวจริงในยุคของโรนัลด์คูมันเพิ่งมาคุมทีมใหม่ด้วยก็กะเอากักโปออกสตาร์ตัวจริงแต่ว่า ถอนตัวไปแล้วก็คือกลับมาลิเวอร์พูลก็รอมารักษาอาการป่วยไข้เสร็จก็เดี๋ยวรอเล่นเกมวันที่1เจอกับแมนซิตี้เลยดีกว่าก็อันนี้มันก็เป็นข่าวดีสำหรับเราแต่เป็นข่าวร้ายสำหรับเนเธอร์แลนด์ ที่มีเกมอุ่นเครื่องมีอะไรแต่ทีนี้ฮะ พอ เราไปดูถึงสาเหตุครับนะ นักข่าว tier หนึ่งของทีมชาติฮอลแลนด์เหมือนกันนะครับอย่างไมค์เวอร์ไวนะครับของสื่อดังอย่างเดอะเทเลกราฟนะ เขาบอกว่าเป็นที่เชื่อกันว่านะในแคมป์ทีมชาติเชื่อกันว่า สาเหตุที่ ป่วยพร้อมๆกันเนี่ยน่าจะติดเชื้อในกระเพาะอาหารอะไรแบบนี้นะ มาจาก chicken curry ฮะ แกงกะหรี่ไก่ฮะ ที่ทางสตาฟได้ทำให้กินเมื่อเย็นเมื่อวานนี้เย็นของวันที่22นะฮะมีการทำให้นักเตะในทีมชาติกิน นั่นคือเหตุผลที่ทั้ง5คนมีอาการป่วย อย่างที่บอกนะฮะ เขานี่คือสิ่งที่นักข่าวรายงานว่าในแคมป์ทีมชาติเชื่อกันแบบนั้นทีนี้ครับเราก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะเป็นพิสูจน์ได้มากน้อยแค่ไหนแต่ มีนักข่าวครับมาถามเนี่ยฟันไดเอาไมค์มาจ่อปากเลยฮะก็ถามหลายเรื่องหนึ่งในนั้นก็ถามเลยว่า เกี่ยวไหมกับแกงกะหรี่ที่ทำให้เพื่อนๆของคุณเนี่ย แบบมีป่วยกันไป5คนนะฮะ ฟันไดก็บอกว่าฮะ แกงกะหรี่ไก่น่ะเหรอ ว่ามันแปลกมากเลยนะ ตอนที่ผมได้ยินข่าวนี้ผมก็รู้สึกประหลาดมากอุ้ยเพื่อนๆกลับบ้านกันหมดแล้วแบบป่วยกันอ่ะผมก็รู้สึกช็อกนิดๆแต่ว่าผมพูดตามตรงนะผมก็กินเหมือนกัน ซึ่งผมก็ เขาเรียกว่าอะไรบอก มาฟันได้บอกว่าผมก็กินแล้วก็ I was delicious อ่ะคือผมกินแล้วมันก็อร่อยดีนะ I ate it myself ผมก็กินด้วยอ่ะก็คือแต่ผมก็ไม่ได้เป็นอะไรอ่ะดังนั้นถ้าถามผมว่ามันเกี่ยวไหมผมก็ no idea ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมไม่เป็นอะไร นะครับ นั่นแหละฮะ ก็เลยกลายเป็นปริศนาธรรม ว่ามันมาจากหม้อเดียวกันไหมแล้วมาจากหม้อเดียวกันทำไมถึงมีคนป่วย5คนแต่มีคนไม่ป่วย อีกเพียบเลยแล้วฟันได้ทำไมไม่ป่วยหรือฟันได้เป็นคนเหล็กหรืออะไรยังไงเรื่องนี้เป็นปริศนาธรรมที่คำตอบเพื่อนๆต้องใช้วิจารณญาณกันเอาเองฮะแต่ว่าสำหรับผมมันเป็นสีสันที่ขำดีเหมือนกันนะฮะ ส่วนเคเลเฮอร์ครับนะเมื่อวานก็ได้มีการ เมื่อวันก่อนนะได้ลงเล่นให้กับทีมชาติไอร์แลนด์นะฮะ เป็นตัวจริงช่วยให้ ไอร์แลนด์เนี่ยพลิกกลับมาชนะลัตเวียด้วยฮะคือไอร์แลนด์นำก่อน 2-0 ลัตเวียตีเสมอ 2-2 แล้วก็ไอร์แลนด์มายิง นำ 3-2 แล้วก็จบเกมชนะ แต่ว่าพอถ้าได้ผมไปดูนะลูก2เนี่ย ที่ยิงไกลนอกกรอบมันก็มีคนบังด้วยแต่ว่าเคเลเฮอร์แกก็ เหมือนรับพลาดด้วยแต่ว่ามันมีคนบังด้วยไง ก็เหมือนกับพลาดเล็กๆนะในลูกที่2นะแต่ว่าพูดถึงเคเลเฮอร์แล้วผมก็ขอเสริมข้อมูลนิดนึงแล้วกันว่าเจมส์เพียสนักข่าวสายหงแดงก็บอกว่าลิเวอร์พูลตั้งค่าตัวนักเตะไว้อยู่ที่ประมาณ20ล้านเนาะ20ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ถ้านักเตะต้องการย้ายต้องการออกไปหาความท้าทายใหม่ นะครับหาโอกาสลงเล่นกับทีมอื่นอะไรแบบนี้นะฮะ มากันที่เรื่องราวของพอลมิเชลนะฮะก็เป็นผอ.กีฬาของโมนาโกที่มีข่าวกับเราอย่างหนักในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะ ล่าสุดมีแหล่งข่าวที่ออกมาขัดแย้งกันบ้างแล้วนะฮะ นะคือผมย้อนความแบบนี้แล้วกันว่า เดวิดออนสตีนบอกว่าไม่ ลิเวอร์พูลกับพอลมิเชลเนี่ยไม่มีทางลงเอยกัน แต่ส่วนฝั่งฝรั่งเศสบอกว่าเฮ้ยแต่ว่าลิเวอร์พูลไปคุยจริงๆนะ ลิเวอร์พูลไปคุยกับพอลมิเชลจริงๆแล้วพอลมิเชลก็ confirm แล้วว่าจะแยกย้ายออกจากโมนาโกหลังจากซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลก็อยากได้มาเป็นผอ.ก็เริ่มไปคุยบ้างแล้วโรมาโน่ก็บอกว่ามีหลายทีมไปคุยหนึ่งในนั้นก็คือลิเวอร์พูลคือโรมาโน่ก็ไม่ได้ฟันว่ามาลิเวอร์พูลแน่แต่โรมาโน่บอกว่ามีหลายทีมที่สนใจพอลมิเชล ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยหลายทีมเลย ทีนี้ครับมาดูสายข่าวอื่นอย่างเช่นเอียนดรอยนะฮะหัวหน้านักข่าวฟุตบอลของลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับหัวหน้านักข่าวสายข่าวลิเวอร์พูลเนี่ย ของเอ็กโคก็บอกว่าลิเวอร์พูลไม่เอานะไม่ได้ไปร่วมแย่งล่า พอลมิเชลนะก็ปฏิเสธแล้วอีกหนึ่งเจ้า ขณะที่มิเกลเดรานี่สายข่าว tier หนึ่งนะฮะของ Independent นะสื่อดังของอังกฤษอีกเจ้าหนึ่งเป็นหัวหน้านักข่าวของ Independent เลยก็บอกว่า แมนยู ถ้าเกิดว่า Ineos นะครับหรือว่าของเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยถ้าเกิดได้เป็นเจ้าของแมนยูนะ เขาจะเล็งเลยจะเอาพอลมิเชลมาเป็นผอ.กีฬา แต่แน่นอน ก็ต้องอาจจะต้องไปแย่งกับลิเวอร์พูลแต่ เขาก็มีบทสรุปให้เหมือนกันนะเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเคยมีการทำการติดต่อพูดคุยกับตัวของมิเชลไปเบื้องต้นจริงๆนะ มีการพูดคุยกับมิเชลเบื้องต้นจริงๆเพียงแต่ว่าณตอนนี้ ดูเหมือนว่า he is out of the running เหมือนกับไม่ใช่ตัวเลือกของลิเวอร์พูลแล้วลิเวอร์พูลน่าจะหันไปหาคนอื่นมากกว่าอะไรแบบนี้ดังนั้นมันก็จะเป็นแมนยูที่เป็นตัวเต็งครับถ้าแมนยูได้เจ้าของใหม่เป็นกลุ่มทุนจาก Ineos หรือว่าของเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยเขาก็จะมาเอาพอลมิเชลดังนั้น ก็รอดูครับแหล่งข่าวมันยังตีกันอยู่2ทางฮะ แต่มีความเป็นไปได้ว่าลิเวอร์พูลก็อาจจะไม่เอา มิเชลจริงๆอาจจะไปเอาคนอื่นที่เข้ามาเป็นผอ.แทนจูเลียนวอร์ดในช่วงซัมเมอร์นะครับ มากันที่ฟลอเรียนเวียตนะครับนะก็เป็นรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับเขาก็เขียนไว้หลายที่ เอาที่เขาเขียนไว้ใน ทวิตเตอร์ก่อนโรมาโน่บอกว่าฟลอเรียนเวียตตัวรุกตัวเทพของเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยนะครับได้รับความสนใจนะ จากหลายหลายทีมเลยเพราะว่านี่คือหนึ่งใน ผู้เล่นพรสวรรค์ของโลกเลยนะฮะ อย่างไรก็ตามไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นต้นสังกัดของนักเตะยังค่อนข้างมั่นใจว่าตัวนักเตะ นะจะพยายามชักจูง จะพยายามให้นักเตะอยู่กับทีมอย่างน้อย อีก1ปีอ่ะ อยู่ไปอีก1ปีแล้วซัมเมอร์ 2024 ค่อยว่ากันค่อยขายทำเงินอะไรก็ว่ากันไป ส่วนทีมที่สนใจเบื้องต้นที่ติดตามดูสถานการณ์นักเตะอยู่นะฮะ โรมาโน่ให้มา3ชื่อบาร์เซโลนา เรอัลมาดริดและก็ลิเวอร์พูลของเรานั่นเองนะ พวกนี้อยู่ในการแข่งขัน 100% ถ้าเกิดว่ามีความเป็นไปได้ในการซื้อ 100% เลยจะซื้อ จะเอาจะร่วมล่าอะไรแบบนี้ ทีนี้ในช่องของโรมาโน่ครับใน YouTube ก็มีการ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมบางส่วนนะ โรมาโน่บอกว่าใน YouTube เนี่ยโรมาโน่บอกว่าฟลอเรนเวียตเนี่ยนะ คือเป้าหมายของบาร์ซ่าที่บาร์ซ่าติดตามอยู่อันนี้เรื่องจริงมาดริดก็สนใจแต่สิ่งที่ผมอยากได้รับทราบข้อมูลมาเพิ่มเติมก็คือสโมสรในอังกฤษก็สนใจฟลอเรนเวียตด้วยเช่นกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ especially นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชื่อของลิเวอร์พูลเนี่ยคือหนึ่งในชื่อที่ one to watch ต้องจับตาดูเลยนะฮะเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ย นะมอนิเตอร์นักเตะอยู่ดูฟอร์มนักเตะติดตามสถานการณ์นักเตะอยู่และสิ่งที่ผมได้รับแจ้งข้อมูลมาด้วยเนี่ยเขาบอกว่าเจอเก้นคล็อป เป็น be a big fan of เวียตนะเป็นแฟนตัวยงของเวียตเลยแบบชอบเวียตมากๆนะแล้วก็ นั่นแหละ อย่างแต่ก็ต้องรอดูเพราะสโมสร นะครับก็พยายามนะครับที่จะรั้งนักเตะและเชื่อว่านักเตะจะอยู่กับทีมต่อไปอย่างน้อย1ปี ผมก็มาดูฟอร์มของเวียสนะ ฟอร์มดีเพราะว่าปีนี้มีช่วงหนึ่งที่เจ็บไปแล้วก็ไม่ได้เล่นเลยตอนต้นซีซั่นแต่กลับมาได้ช่วงประมาณเดือนมกราคมกุมภาแถวนี้กลับมาเล่นแค่ไม่กี่นัดครับประมาณ13นัด นะมีส่วนยิงไป2จ่ายไป6นะครับ เรตติ้งในบุญ เรตติ้งก็ดี7บวกๆเลยฮะใน WhoScored ก็เล่นเป็นกลางรุก ตัวรุกด้านซ้าย กองหน้าก็เล่นได้แต่ตำแหน่งที่ถนัดที่สุดน่าจะเป็นกลางรุก ผมไม่รู้ว่าลิเวอร์พูลต้องการตำแหน่งนี้ไหมแต่ว่าโรมาโน่บอกก็ต้องเชื่อฮะว่าโรมาโน่บอกว่าคล็อปเป็นแฟนตัวยงของนักเตะ <laughs> ก็ติดตามข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมกันอีกทีหนึ่งนะก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนยังมีเรื่องราวอื่นๆด้วยนะครับก็ขอบคุณพื้น Smart Mat ด้วยนะครับพบกันได้ที่งานบ้านและสวนแฟร์ซีเล็กสำหรับพื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินงานนี้จัดขึ้นที่ไบเทคบางนาถึงวันที่26มีนาคมนะเหลืออีก 2-3 วันเท่านั้น ที่งานถ้าใครไปซื้อที่งานเขาจะได้โปรโมชั่นพิเศษและที่สำคัญถ้าบอกว่ามาจากโค้ดแอคมีส่วนลดพิเศษให้อีกด้วย นะถ้าใครสนใจจะแต่งบ้านปูพื้นใหม่เป็นพื้น SPC Smart Mat ที่สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินไปเลยครับ ที่งานไบเทคบางนาหรือไปที่เพจ Smart Mat สั่งตรงก็ได้ เผื่อใครอยู่ต่างจังหวัดแล้วไม่ได้มาที่งานสวนบ้านและสวนแฟร์อันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนไว้ด้วยนะฮะ นะครับ มาเลยฮะมากันที่ต่อกันที่ข่าวของ รูเบนเนเวสนะครับก็เป็นข่าวกับเรานะ ล่าสุด พีทโอลูเก้นะฮะของทาง ฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับสื่อที่เราต้องกรองก่อนแต่เขาก็ยังยืนยันในแหล่งข่าวของเขาว่า วูฟพร้อมรับค่าตัวประมาณ50ล้านหากลิเวอร์พูลยื่นเข้ามา เขาบอกไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมเต็งในการได้ตัวรูเบนเนเวสไงแต่ทีนี้เขาก็ไปสืบเรื่องค่าตัวมาเพิ่มว่าเนี่ยตั้งไว้50ล้านยื่นมาก็ปล่อยให้เลย นะฮะก็ไม่รู้ว่า จะ แพงไปไหมนะฮะสำหรับ รูเบนเนเวสที่เหลือสัญญาประมาณปี2ปีไม่เกินนี้นะฮะ อ่ะก็ติดตามข่าวกันต่อ ส่วนข่าวใหญ่ ประจำวันนี้ฮะก็จะมีเรื่องราวของ โอ้โห โทมัสทูเคิลฮะนะ ฟ้าผ่าที่บาเยิร์นนะ ก็คือปลดจูเลียนนาเกลมันก่อน ปลดจูเลียนนาเกลมันเลยเพราะว่าล่าสุดบาเยิร์นโดนดอร์ทมุนด์แซงแล้วครับ ในตารางคะแนนบุนเดสลีกา ทำให้ก็อยู่ช้าไม่ได้ครับปลด จูเลียนนาเกลมันเสร็จแต่งตั้งโทมัสทูเคิลเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ครับเมื่อคืนนี้ข้อมูล exclusive จากโรมาโน่แล้วก็อีกหลายๆสื่อ ที่รายงานตรงกันเขาบอกว่าสัญญาเซ็นหมดแล้วเหลือเพียงแค่การประกาศคือประกาศเท่านั้น นั้นก็ไม่น่าพลาดครับถ้าสายข่าวมาทรงนี้แล้วก็มีบางแหล่งข่าวนะบางแหล่งข่าวที่เขาก็ลือๆกันว่า จริงๆตัวเลือกแรกของบาเยิร์นคือเจอร์เก้นคล็อปเพียงแต่ว่าคล็อปปฏิเสธไม่ไปบาเยิร์นคล็อปยืนยันผ่านเอเย่นชัดเจนอยู่แล้วว่าจะขอ อยู่กับทีม ลิเวอร์พูลไปอย่างน้อยก็คือแบบจะไม่ออกก่อนอ่ะคือจะอยู่จนจบสัญญาอะไรแบบนี้นะฮะ โอเค ส่วนเรื่องนี่ฮะเมื่อวันก่อนครับนะ Converse นะครับ Converse ที่มีข่าวว่าเนี่ยเราเตรียมเขาเรียกอะไรนะ collaboration กันหรือว่า collaborate กันนะ มีการทำสินค้าร่วมกันระหว่างลิเวอร์พูลกับ Converse วันนี้ก็มีการเปิดเผยสินค้ามาแล้วครับ นี่ เท่นะแบบว่าเป็น street หน่อยนะฮะทั้งรองเท้า นี่รองเท้า Converse ตาลิเวอร์พูลโอ้โหโคตรเท่แล้วก็เสื้อ เพื่อพงเสื้อผ้าอ่ะล็อบโบฮะ ซูมเข้าไปดูที่ล็อบโบกันดีกว่านะฮะ ขออนุญาตซูมให้ดูล็อบโบ ล็อบโบเป็นหนึ่งในตัวแทนของสโมสรลิเวอร์พูลนะ นี่แล้วก็คาบาโยด้วยเห็นไหมสองคน ก็เท่ไม่ยอกเลยนะฮะ เท่ไม่ย่อยเลย แล้วก็ ให้ดูภาพอื่นๆอีก นี่คาวาโยนะฮะ นี่ครับ นี่ นะก็เดี๋ยวก็ น่าจะเริ่มเปิดขายแล้วไหมนี่เขามีลิงก์ให้นะ convert กับลิเวอร์พูลนะ เดี๋ยวก็รอติดตามช่องทางการซื้อขายอีกทีหนึ่งนะผมว่าเดี๋ยวมันก็มีเปิดเผยแน่ ไม่ต้องกลัวแล้วก็รีบไปจับจ่ายใช้สอยกันถ้าชื่นชอบนะฮะ <laughs> ส่วนอันนี้ฮะเอาอีก แล้ว
Ben Chilwell, I am told
อยู่ กันในแคมป์ทีมชาติทีไรก็ต้องกอดก็ต้อง
with Ben
ดอมดมกันนะฮะนั่นก็คือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกับ
Chilwell, I am told.
จอร์แดนเฮนเดอร์สันเอ้ยไม่ใช่จูดเบลลิงแฮมนี่ครับเจอเฮนโดก็ต้องขอเข้ามาสวมกอดกันหน่อยแล้ววะ ไอพี่ชายเอ้ยนะฮะ ก็ ทำให้ลิเวอร์พูลจิ้นกันอีกแล้ว นะฮะ มาดูบทสัมภาษณ์ของโกนาเต้กันบ้างนะโกนาเต้ก็ถูกสัมภาษณ์หลายเรื่องน่าสนใจ ถูกถามถึงเรื่องเปรียบเทียบหน่อยระหว่างเนี่ยคู่ขาของคุณอูบาเมกาโน่ที่คุณเล่นมันด้วยกันหลายปีกับ เฟอร์กิลฟันไดนะฮะ เขาบอกโอ้โห question นี้คำถามนี้มันไม่สามารถ ตอบได้เพราะมันไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้แน่นอนอูปาเมกาโน่เป็นผู้เล่นที่เหมือนกับผมเลยเล่นด้วยกันมานานเป็นคู่แข่งเป็นลูกเป็น แบบเป็นนักสู้เป็น คนที่แข็งแกร่งมากๆนะเล่นร่วมกับผมกันมาแต่ฟานไดเขาอยู่อีก another planet เขาอยู่อีกโลกนึง เขาผ่านความสำเร็จมามากมายนู่นนี่นั่นแล้วเราไม่สามารถเปรียบเทียบกับเขาได้ เขามีความมาภาวะเป็นผู้นำเกมรับสุดยอดเทคนิคโคตรโหด นะ นั่นแหละมีออร่าในสนามนะผมโคตรโชคดีที่ได้เล่นกับเขานี่อันนี้โกนาเต้บอกแบบนี้ นะครับ ส่วน โกนาเต้ยังมีพูดอีกเรื่องหนึ่งด้วย เหมือนเป็นการบอกไกลๆว่า เขาเริ่มหลงรักลิเวอร์พูลจริงๆแล้วแล้วก็ไม่มีความคิดที่จะย้ายไปไหนอันนี้เป็นก็เป็นการซื้อใจแฟนบอลลิเวอร์พูลได้เหมือนกันนะเขาบอกว่าผมเล่นกับลิเวอร์พูลนะคำถามก็คือ แล้วผมจะไปไหนอีก นะ แล้วสโมสรแห่งนี้มันเหมือนกับสโมสรที่จะเป็นสโมสรสุดท้ายของผมได้เป้าหมายของผมกับทีมมันมีชัดเจนตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็คือ 1 ทั้งการอยู่กับทีมระยะสั้นการประสบความสำเร็จกับทีมระยะยาวและแน่นอนผมอยากจะคว้าแชมป์ร่วมกับทีม ทุกรายการเท่าที่พอจะทำ ที่เขาได้ลุ้นอ่ะจะอยากได้แชมป์ทุกอัน นะครับนี่คือสิ่งที่โกนาเต้บอกนะก็ เริ่มหลงรักลิเวอร์พูลไปแล้วนะฮะเริ่มอยากจะอยู่กับลิเวอร์พูลไปแบบยาวๆไปเลยนะฮะก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมผู้สนับสนุนใจดีนะครับนั่นก็คือ ลูกอม My Chewy นั่นเองนะครับเดี๋ยวช่องทางการสั่งซื้อมีปิดไว้ด้านล่างให้ด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งในช่องของผมนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันง่ายๆด้วยวิธีเหล่านี้แหละแล้วก็สามารถสมัครสมาชิกได้ นะของช่องโคตรแอ็คนี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้เช่นกันวันนี้หมดเวลาขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ